สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม Roblox หรือ บล็อกฟุต เรามาเล่นกันเลย เราจะไป หาบ้าน ที่จังหวัดศรีรา
เอาแป้งมาทานี่
ชา วันนี้เราจะมาหาบ้านนะครับ ยังไม่ถูกไป อย่างแรกเราก็ไปเอารถก่อนเลย หา รถ อันนี้รถสำรองนะครับ อันนี้รถสำรอง นะครับ เราไปหาบ้านผมก่อนเลย ผมจะซื้อบ้าน ที่ราคาถูก ที่สุดในโลก นี่ไงบ้านผมเอง ไม่ใช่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  อยู่เขาใหญ่อยู่เขาใหญ่อยู่เขาใหญ่ นี่ โอ้โอมีคนจองแล้ว เอ๊ะ มีคนจองไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาบ้านใหม่ก็ได้ อยากมีบ้าน บ้านอะไรดีวะ เลือกไม่ถูกบ้านนี้ดีกว่า
วิน แล้วไปเปิดประตู
วันนี้ผมก็อยู่บ้านผมแล้วผมจะไป รีวิวบ้านกัน ไม่รีวิวดีกว่าเราจะพาเล่นเกมแล้วก็ไลฟ์สด ไปเลย
เล่าเมื่อคืน
YouTube แล้ว ติดต่อ ห้าขอไอเทห้าห้าขอห้าขอไอเทห้าขอห้าขอห้าขอ ไอเทห้าขอห้าขอไอเท เห้าขอห้าขอไอเท YouTube แล้ว มันอยาก สวัสดีครับ เราจะมาเล่นเกมนะครับ
ดวงมาได้หาศูนย์กูละว่าไปตัดกูบ่ได้ซื้อหา หาวัน
YouTube แล้ว ติดต่อ มึงออกไปเลย ไปทำมาทำ
เป็นสี่ขวด สี่ขวด
จะประตูอ่ะ ไปเลย เรามา ไลฟ์ ทำ YouTube กันเลย เปิดคอมเลย
เด็กขึ้นแล้ว
ไม่ดีกว่า ผมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ นี่ ร่างทอง ใครเอาปะหมี่มา มีไฟด้วย11 โมงแล้ว
บ่แม่นว่าหัว
ไปเที่ยวกัน
ย้อนว่า มันซื้อสุยนี่เด้อตาว่า มันสุยนี่เด้อใจให้ว่ามันสุยนี่เด้
คือ ไปเลย วันนี้เราก็ถึงที่ฟาร์มแล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปเลย อ้าวไม่มีวัว ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มึงเขียนไว้2439เข้าวัดนี่มัน เออ
เอาทำไมเราไม่เกิดอ่ะ ถังขยะ ใครทำบ้านเนี่ย สงสารผมจองเขาละกัน ลุงมันเป็นหมูเหี้ย พ่องตาย ตอนนี้แล้วก็ไปอะไรไม่รู้ เนี่ย มันโอ้โหสนามรักดับเพลิง รู้ มันล้างแล้ว แถมเปิดด้วย ไป
ก็สิเป็นหา ก็ได้สิใส่ โอ้ตีแม่นแม่นแต่ดอกตอนนี้ปอบมึงเอ้ย
ไปเลย let's go ไป
แม่นอยู่
กลับบ้านดีกว่า ไปเล่นเกมแล้วก็ไปนอน
บ่มีก็บ่ต้องเล่นเลยมึง บอกว่าตัด
ข่อยสิ
อัน
ตอนนี้เรา